คลิปนี้พาไปที่วัดกระจีนะครับ ทางด้านหลังพระเจดีย์เนี่ยเขาขุดพบโครงกระดูก ก็ทีแรกผมนึกว่าเป็นโครงกระดูกสมัยอยุธยา แต่พอมาทราบว่ามันเป็นโครงกระดูกที่เก่ากว่าสมัยอยุธยานะครับ มันก็เลยทำให้ทราบว่าที่เนี่ยน่าจะมีผู้คนอยู่อาศัย และก็ตั้งถิ่นฐานบ้านเรือน มาตั้งแต่ก่อนที่จะเป็นเมืองท่าแล้วนะครับ มาที่วัดกระจีนะครับ วัดนี้ไม่มีโครงการบูรณะที่เกิดจาก การร่วมมือหลายฝ่ายนะครับ เป็นพหุภาคี ทั้งส่วนกลางและก็ท้องถิ่น แต่ว่าวัดนี้พอดีขุดพบ โครงกระดูกนะครับ แล้วก็ผมเจออาจารย์พิพัฒน์อาจารย์พิพัฒน์เขาเล่าให้ฟังว่าก็มีรายงานมาแล้วล่ะ แต่ว่าคนยังไม่ค่อยทราบว่าโครงกระดูกอันนี้มันเก่า ก่อนอยุธยา โครงกระดูกจะอยู่ทางทิศตะวันตกนะครับ เดี๋ยวเดินไป ตรงจุดนั้นกัน คือเป็นโครงกระดูกที่ เก่ากว่าในสมัยอยุธยาแน่ๆนะครับ อาจจะเก่าถึงช่วงปลายทวารวดีก็เป็นไปได้ด้วยซ้ำเพียงแต่ว่ามันไม่เจอลูกปัด ก็เลยยังไม่กล้าที่จะฟันธงมาก เพราะฉะนั้นโครงกระดูกที่พบบริเวณตรงนี้เนี่ยนะครับ เขากลบไปแล้ว มันเป็นโครงกระดูกที่เกิดจากการมาฝังก่อนที่จะเกิดอยุธยานะครับ ก็แปลกดี ถือว่าเป็นเรื่องใหม่นะสำหรับผม คือทราบอยู่ว่าอยุธยานี้น่าจะมีผู้คนมาตั้งถิ่นฐาน แต่ก็ไม่เจอหลักฐานที่มันชัดๆนะครับ จนกระทั่งพออาจารย์พิพัฒน์มาเล่าตรงนี้ เจดีย์ที่เห็นเนี่ยนะครับเป็นเจดีย์ทรงระฆังแบบลังกา แล้วก็มันมีฐานแท่นที่เห็นอยู่ตรงนี้ ค่อนข้างชัดเจน ก็เลยถือเป็นรุ่นที่สองนะครับ นิยมสร้างในช่วงหลังศรีกรุงครั้งที่หนึ่งเช่นในสมัย สมเด็จพระนเรศเป็นต้นมาก็จะสร้างมีฐานแท่นแบบนี้ มันจะเป็นฐานแท่นที่แบบมีบัวคว่ำ หนึ่ง สองสามสี่ แล้วก็จะมีท้องไม้ แล้วก็จะมี ลวดบัวนะครับเป็นลูกแก้วอกไก่ บัวหงายมันจะน้อย ที่วัดวรเชษฐารามก็เป็นแบบนี้นะครับเป็นฐานแท่นที่บัวคว่ำใหญ่บัวหงายเล็ก แล้วก็ฐานแท่นจะมีขนาดใหญ่พอสมควร คือกว้างกว่าตัวเจดีย์ทรงระฆังอ่ะค่อนข้างเยอะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นบางทีมันก็บูรณะตัวฐานแท่นก็ได้นะ คืออาจจะเคยมีเจดีย์ทรงระฆังมาก่อนแล้วก็มาเพิ่ม ก่อฐานแท่นอันเนี้ยที่หลัง เดี๋ยวไปดูรอบๆว่ามันมีร่องรอยการก่อเพิ่มหรือเปล่า ถ้าเป็นคำอธิบาย ทั่วๆไปก็จะบอกว่ามันเป็นเจดีย์ในสมัยอยุธยาตอนกลางนะครับ คราวนี้ผมก็จะบีบให้แคบลงนิดนึงว่าเป็นช่วงพุทธศตวรรษที่ยี่สิบสองเพราะว่ามีฐานแท่นก็คือตัวนี้ คือในสมัยหลังเสียกรุงครั้งที่หนึ่งนะครับ เหมือนตรงนี้เขาเคยเปิดแต่ว่าตอนนี้มันปิดไปแล้ว ไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็ ยังเห็น เหมือนกับมีฐานอาคาร อยู่ตรงนี้ อยู่ทางด้านทิศใต้ ไม่แน่ใจว่าเป็น อาคารอะไรนะครับ ไม่รู้ว่าถ้าขุดเลาะไปเรื่อยๆอ่ะ มันจะไปถึงถนนหรือเปล่า นี่เขาก็ขุดไปเท่านี้นะครับเพราะว่ามันไปชนกับกำแพง มันไปชนกับกำแพงแล้วเนี่ย ยังมากับคุณเพนอยู่นะครับในคลิปนี้
ตั้งขึ้นไปอะค่ะพอที่ปองฉนักอะค่ะ แกนด้านในจะเป็นเป็นจุดจุดมอญ
อ๋อ องค์ระฆังเนาะ
ใช่ค่ะ
เดิมที่ มันมีปัญหาจากการที่ต้นไม้อะครับต้นเนี้ย
มาหุ้ม
ต้นไทรอะครับมันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วเจดีย์มันก็อาจจะทลายเขาก็เลยตัดสินใจด้วยการตัดต้นไทรออก แล้วก็รักษาสภาพเจดีย์เอาไว้
เพราะถ้ามันหุ้มมากๆมันก็จะทำให้ถล่มลงมาได้มันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียถ้าไม่พยุงก็คือถล่มลงมาเลย
ใช่ครับ คราวนี้รากของต้นไทรอ่ะ มันเกาะ แล้วมันชัยเข้ามา
แทงเข้ามาแกะได้
พอมันแทงเข้ามาตรงนี้เขาก็เป็นห่วง ว่าถ้ามันแทงเข้าไปเนี่ยมันอาจจะทำให้เจดีย์มันล้มไปทางด้านใดด้านหนึ่ง ที่จริงตอนนี้เขาก็ยังไม่แน่ใจสาเหตุที่เขายังใส่เฝือกเอาไว้จนถึงทุกวันนี้เพราะว่าเขากลัวว่ามันจะล้ม ตรงนี้จะเห็นโพรงที่เขามาลักขุดโอ้ ยิ่งอันตรายเข้าไปใหญ่เลย
อาจจะถล่มลงมาได้
ตรงนี้ผมอยากจะให้เห็นเสาหานนะครับ คือเมื่อก่อนเขาใช้เสาหานไม้ ยังเห็นเป็นจุดดำๆอยู่เลยเห็นไหมครับ มันเคยเป็นจุดที่มีเสาหานไม้ค้ำอยู่ อันนี้คือส่วนเหนือบัลลังก์นะครับ อยู่ทางด้านเหนือขององค์ระฆังอีกที
คือลักษณะการอิฐอันนี้ใช่ไหมคะอาจารย์
คนอยุธยา เวลาทำอิฐแล้วเอา
ข้าวเหนียวเป็นตัวผสม
เศษข้าวเปลือกอ๋อใช่ใช่ เนี่ยที่เห็นก็เป็นเปลือกข้าว
คล้ายๆแกลบในปัจจุบัน
แกลบ
ค่ะแกลบจะเป็นแกลบของข้าวเหนียว
แล้วผมเพิ่งรู้
เหมือนหนูอ่านในเพจอะไรสักอย่างบอกว่าคนอยุธยาเนี่ยค่ะ จริงๆแล้วเอ่อกินข้าวเหนียว
เอาเหรอ
ใช่แล้วก็ส่วนก
นี่ก็เหมือนคนอีสานสิ
แล้วก็ในในก้อนอิฐของอยุธยาส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะของเปลือกข้าวเหนียว
เขาดูยังไงครับว่ามันเป็นแกลบข้าวเหนียวไม่ใช่แกลบข้าวเจ้า
ที่เป็นส่วนผสม เขา เหมือนมีงานงานวิจัยอะไรสักอย่างมี นักวิจัยจากญี่ปุ่นนะคะเขายืนยันว่านี่คือแกะ
แกลบข้าวเหนียว
จากข้าวเหนียวค่ะ
ความเป็นจริงมันต่างกันด้วยเหรอ
อืมไม่ลักษณะเม็ดไหมคะสั้นยาวหรือว่ามีความหยาบก็ได้
เออ ครับใครพอทราบก็ลองคอมเมนต์มานะครับว่า
ขยายขยายช่วย
แกลบข้าวเหนียว
กับทับเจ้า
กับแกลบข้าวเปลือกเอ่อข้าวเจ้ามันต่างกันไหมนะครับ มันเม็ดสั้นกว่าหรืออะไรยังไงนะครับ เผื่อว่าวันหลังผมเห็นอิฐเนี่ยจะได้ลองมานั่งสังเกตดูว่า มันเป็นแกลบของข้าวเหนียวหรือว่ามันเป็นแกลบของข้าวสวย อันนี้มีไหม อันเมื่อกี้จะชัดกว่า มีกระเบื้องพื้นด้วย มีกระเบื้องหลังคาไหมเนี่ย ถ้ามีกระเบื้องพื้นเนี่ย
อันนี้น่าจะเป็นปูน